สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ robocafe คร
เดี๋ยวนี้คัล่องแล้วนะ
บ นี่สดใสสดใส
ครั้งที่แล้วทั้งเริ่มทั้งจบนี้
ดูมึนๆนิด
ตะกุกตะกักซะแล้ว
ส่งตีไรเงียบ
ๆไม่เข้าจังหวะ
ส่งตีไรเงียบ สวยวันนี้งานเก่าใช่ไหมเนี่ย
ของเล่นเด็ก
ของเล่นเด็กเด็กโข่งใช่ไหม
เด็ก สมัยก่อน ตอนนี้โตละ
บอกอยู่ในตู้อยู่ในตู้ก็ยังจะยืนเกาะ
ตอนนี้
อ๋อ
ตู้ดูไอ้เราก็เลย
ใช่เด
เห็นก็อยากเล่นเราก็เลยเอามาให้เขาเล่น
งานเก่าเราก็ต้องอยากเล่นดิงานใหม่เราไม่อยากเล่น
อืม
ไม่แต่มันก็ไม่ได้ครบอะไรหรอกเพราะว่ามันจะมีแบบพวกอ
อ่า
c เซสซอรี่อะไรที่มันหายไปอย่างเช่น
ปืน
ตัวเนี้ยก็จะเป็นปืนที่หาง
ปืนที่หาง
อ่า
อันนี้ก็เป็นชูริเคนใช่ไหมตัวนก
ครับ
พวกอาวุธทั้งหลายใช่ไหมล่ะ
อันนี้
อืม
แต่ตัวล่างหลักกิมมิกหลักมันยังอยู่
ตัวนี้มันจะเป็นปืน
อืมตัวนี้เป็นปืน
ส่วนตัวเล็กอ่ะผมได้มาตั้งนานละ แต่แขนมันขาด
แขนไม่สมบูรณ์
แขนมันหักไป
อืม
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีพวกอาวุธพวกธนูพวกดาบเล็กพวกอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเล็กอ่ะจริงๆ
อ่าอ่า
อ่า
อ่ะที่มันจะมีอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่ว่า ด้วยความที่เราขี้เกียจไปซื้อแล้วแม่งแพงตอนเนี้ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย
เออ เออ
อืม
ก็เลย
เออ
เล่นมันอย่างเงี้ย
เล่นเลยมันอย่างเงี้ยเล่นได้
เอามาให้ดูก่อน
เพราะมันเล่นได้ไงไอ้ตัวเล็กมัน
อ่าคุณยังไงมันต้องบิดแขนอะไรใช่ไหมเก็บเหมือนไอตัว
ใช่ใช่
SOC แต่นี้มันเก่ากว่า
คล้ายๆกัน
SOC
ใช่ใช่ใช่
แต่นี้มาก่อน SOC
มาเหมือนกัน
แล้ว SOC ทำ
reproduct
reproduct ให้ดู
ดีขึ้นสวยขึ้น
มีรูปทรงดีขึ้น
สมส่วน
แต่โท
อ่า
สมส่วน
บิคาเกะตัวเล็กอ่ะ
อืม
มันจะมีโทบิคาเกะกับไซโลคาเกะใช่ป่ะที่มา
อ่า
อ่าอ่าอ่า
กับกล่องนกกับกล่องไอเนี้ย
อ่า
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 แม่งโคตรสวย
เออเออ
สวย
คืออย่างนี้ SOC อ่ะมันทำออกมาใหม่ใช่ไหมแล้วมันก็ทำโทบิคาเกะกับไซโลคาเกะ
อืม เออ
อืม
อ่าอ่า
แล้วมันก็มีโทบิคาเกะตัวเล็กตัวนึง
อืม
อ่า
ซึ่งซีรีส์เนี้ย
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
เป็นสามกล่อง
มันจะมีทั้งหมด5กล่อง
ซีรีส์นี้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่มี 1
มีมี
มีหนึ่งสองสามสี่
2 3 4
ไล่ตัวหนึ่ง
และอีกตัวหนึ่งก็คือโทบิคาเกะตัวเท่ากัน
อ๋อตัวไซส์นี้เลย
ใช่ที่ใส่
ใช่
อ๋อ
ถ่านแล้วก็จะดังติ๊ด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 
อ๋อ
แต่มันจะไม่ทำไซโลคาเกะ
แต่มันเอามาเล่นกับพวกนี้ไม่ได้
แล้วก็จะมี
เล่น มันก็ยืน
อาวุธ
ก็แค่
คู่กันไง
นิดหน่อย
ยืนเป็นแบบสไตล์ของเล่นโบราณเรา
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะในเรื่องที่มันวิ่งออกมามันก็คือตัวนี้แหละ
ใช่ใช่ ตัวนี้
มันต้อง
อืม
ด็อก
ไซส์เล็ก
อืมอืมอืม
แดกด็อกแดกด็อกแดก
โอ้ยไม่เอาในพี่วิ่งออกมาจำได้ป่ะ
อืมอืม
วิ่งวิ่ง
ในการ์ตูนอ่ะที่มันวิ่งออกมา
ตรงข้างหน้าข้างหน้าข้าง
ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
หน้า ข้างหน้าข้างหน้านี่แหละครับเด็กโขง
แล้วทีนี้
เด็กโขง
แล้ว
อารมณ์ตอนเล่นของเล่นเด็กไง
อ่า
ในเรื่องอ่ะ
อ่า
มันจะ พระเอกอ่ะ
อืม
มันจะชื่อโจ
โจ
อืม
ไอเนี่ยคือน้องมันชื่อไมค์
อ่า
อืม
แล้วก็
แฟนพระเอก
แฟนพระเอกชื่อลูนี่มั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม
ตอนแรกอ่ะโทบิคาเกะอ่ะมันจะยังไม่มีคนขับ
อืม
อ่า
อ
ตอนออกืมา
ม
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่
มันแวบออกมาช่วย
อืม
อืม
แล้วพอมันรวมร่างเสร็จปุ๊บอ่ะ
แล้ว มันก็ไป
มันก็วิ่งชน ถ้าสิงโตมันก็วิ่งชนมังกรก็ยิงแสงไอ้นี่มันก็เป็นนกวิ่งบินชน
อืมอ่าอืม
เป็นนกเพลิง
อ่า
อืม
บินโฉบ
แล้ว
บินมาอย่างเดียว
พอไอ้นี่เสร็จมันก็ไป
อ่า
อืม
แต่พอตอนหลังแล้วพระเอกมันมีเพื่อนอีกคนนึง
อืม
เพื่อนของพระเอกอะชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ที่มันใส่ชุดสีน้ำตาลผมจำ
อืม ครับ
อืม
ชื่อไม่ได้
อ่า
มันเลยกลายเป็นว่าสลับกันพระเอกไปข
ไปขี่นี้โคริบเกะ
ี่โทบิคาเกะแทน
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เพื่อนพระเอกอะมาขี่ตัวคุโร
มาขับนี้
อ่า
จิชิ
อ่า
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บพระเอกอะมันก็ไปสู้กับ ไอ
ผู้ร้าย
ผู้ร้าย
ผู้ร้ายอะผู้ร้ายมันเป็นอะไรกับนางเอกวะ
อ่า
เป็นพี่เหรอเป็นพี่นางเอกหรือว่าเป็น
ผู้ร้าย ไม่ใช่ครับเป็นลูกน้องเกิดลูกน้องเก่าเอาผู้ร้ายคนที่
ที่
ขาวๆเลยนะ
อืมอืม
ผมแดงๆอ่ะ
ใช่ใช่ขาวๆแล้วก็แดงแดงกระปอยหนึ่ง
อ่า อ่า
อืม
เป็นคนสนิทของนางเอกเป็นคนสนิทของเจ้าหญิง
หมายถึงนางเอกเป็นเจ้าหญิงแล้วอันนี้เป็นลูกน้อง
แล้ว ใช่ ใช่แล้วก็
อ่า
เขาอะหลงรักเจ้าหญิง
อืม
แล้วตอนหลังอะ
อ่า
มีพระเอกเนี่ยมาแทนที่มา
อ๋
เพราะว่า
เนี่ยขัดขวางกันแล้วเขา
ออ่าเขาก็เลยไม่ถูกใจก็เลยไปอยู่ฝั่งศัตรูไปเลยอ่า
หนีไปที่นู่น หนูกับฝั่งผู้ร้ายแล้วก็
นี่ มี
มา เป็นศัตรูกับนางเอก
อ๋อแต่ตอนหลังก็สรุปตอนหลังก็มาช่วยนะ
อืม อ๋อ
ก็สรุปก็ขี่เซโรคาเกะมาช่วย
อ๋อ อ่า
ลบ
อ๋ออ่าฮะ
ครับ
ตอนหลังๆอ่ะ
อ่า
คือพอดีมันจะเป็นเรื่องของดวงดาวอะครับ
อืม
นางเอกอะ จะมาตามหา หุ่นนินจาที่โลก
อืม
พระเอก เป็นดาวจากดวงจันทร์
อืม
เมื่อก่อนเนี้ย โลกกับดวงจันทร์อะดวงจันทร์จะเป็น ดาวบริวารของโลก
อืม
ที่มีคนเข้าไปอยู่แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีคนมาอยู่อาศัยแล้ว
แล้วก็ขี่ยานแองเจิลหนีมาที่โลกเพื่อตามหานินจา
ยายเจอเป็นนกกระดาษ
อ๋อ
อ่า
คล้ายๆนกกระดาษ
คล้ายๆนกกระดาษอ่า
มาที่โลกเพื่อตามหาหุ่นนินจา
ใช่ หุ่นนินจาที่ไหนได้
ในตำนานใช่ไหม
ใช่ที่ไหนได้ก็คือพวกนี้แหละครับ
มาเจอพระเอก
อ่า
แล้วมาเจอพระเอก
เพราะดาวแองเจิลมันไปที่
อืม
แวะที่ดวงจันทร์ก่อน
ไม่ไม่
แล้วก็หนีมาพร้อมกัน
ไม่ไม่ มันตามหาโทบิเกะตัวเดียว
อ่าอันนี้
อ๋อ
ไอ้สามตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
ในยานอ่ะ
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ใช่
ไอ้สามตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้วเพราะว่า
อยู่แล้ว
คือมาตามหาตัวที่เหลือ
ใช่เพราะตอนที่มันลงมาโลกอ่ะ
อืม อืม
ตอนที่มันลงมาโลกอ่ะไอ้พระเอกไอ้โจอ่ะมันขับไอ้นี่ออกไปสู้เลย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วในเรื่องในหนังอ่ะไม่มีปืนกล Gatling อ่ะ Gatling ไงเนี่ยแล้วมันก็ยิงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อืมอืม
สะใจมาก
ตุ๊บ
อ๋อ
สะใจมาก
อ่า
แล้วมันจะเพียงพล้ำไอ้พวกผู้ร้ายมันจะมาทับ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 
มันจะมาเยอะๆไงมา
ทับ
อ๋อ
ลุม
ทับทับ
แล้วมันก็
เยอะๆไง
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ต้องสะบัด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 
อ๋อ สะบัดสะบัดแล้วก็ยิง
อ่า
อ่า
กราด
แล้วสุดท้ายพอไม่ไหวเสร็จปุ๊บไอ้นี่วิ่งลงมาละวิ่งลงมา
อ่า ไม่ไหว วิ่งมาละ
อ๋อลง
ปิ้ว
วิ่งลงมาเสร็จปุ๊บแล้ว
มาช่วย
อ่า
ไอ้นี่ก็ลอย
อันนี้ลอย
ลอยเสร็จ กระโดดเสร็จแปลงร่าง
เปิด เปิด
รวมปุ่ม
เออ
แล้วก็สู้
เอา โทบิคาเกะเข้าไป
อ่า
แล้วก็วิ่งชนตอนแรกยังไม่มีบท
มัน อ่า
อ๋อตอนแรกแค่มา
ตอนแรกๆไม่ออกมา รวมร่างอย่างเดียว
เสริมรวมร่างอย่างเดียว
อืม
โหตอนหลังเนี่ยตอนสักประมาณกลางๆเรื่องอะที่
อ่า
อ่า
ไอโจมันขี่โทบิคาเกะแล้วอะ
อ่า
อืม
ลูกเล่นแม่งแสบมาก
อ่า
แม่งมีดาวกระจายข้างขา
อ่าฮะ
อืม
มีปืน
อันนี้ถ้าจะเล่นต้องหุ่นตัวใหญ่ถึงจะมีลูกเล่นให้เล่นใช่ไหม
อ่ะ
ใช่นิดนึง
อ่า
แล้ว ซองดาบมันอะ
ซองดาบ
ยกออกมาแม่งเป็นปืน
เป็นปืน
ปืน
เป็นปืนเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
เป็นหน้าไม้
เป็นหน้าไม้ได้อีก
เป็นหน้าไม้ได้อีก
โอ้โ
ใช่
โอ
ห
แล้วชักฝักดาบออกมาฟัน
้ นี
แล้วแถมแม่งแยกร่างได้ด้วย
่ โอ้มี
เอออุ้ยใช้คาถาเลย
คาถาแยกร่าง
เออ
ใช้คาถาเลย
แม่งจี๊ดไอตัวเนี้ยจี๊ด
ตัวจี๊ดเลยนะ
ถึงชอบไง
ตัวจี๊ดนะ
แต่ตัวเขาเล็กนะเวลา
เออ
อ่า
ไปเจอผู้ชายลำใหญ่ๆอ่ะ
มันก็ต้องไปรวมร่างกับพวกนี้เพื่อให้เป็นตัวใหญ่ถูกไหม
มันกระโดด มันไปกระโดดก่อน ตอนที่มันจัดการตัวเล็กอ่ะมันกระโดดปุ๊บแล้วมันก็ยิงใส่ตาตุ้มเดียว
อ๋อ อ่า อ๋อ
มันมาก
อ่าอ่า
โอ้มัน
น่าฟังดูน่าสนุก
มึง ช่องเก้าเรียกนินจาอวกาศ
อ่า
อืม
ก็มันตัวเล็กนั่นแหละแล้วมันก็ไปสู้อ่ะไอตัวศัตรูมันจะตัวใหญ่ไง
เป็น อ่า
ที่มันเป็นตัวใหญ่
เออแล้วพอมันนี่เสร็จปุ๊บมันก็ยิงตาบ้างยิง
มันก็ยิงตา
อืม
เอาดาบแทงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โดนจุดสำคัญสำคัญอันนี้มันก็ตายหมด
อ๋อเพื่ออ๋อ
ตายหมด
อ่ะทีนี้
อ่ะ
นะลูกเล่นของพวกมันก็คือตัวนี้ไปรวมร่างกับตัวต่างๆ
ส่วน
ตัวต่างๆ
ใช่
เป็นสัตว์
เป็น
เป็นรูปร่าง
ใช่ไหม
power up
เป็น
original คือมันมาเป็นหุ่นถูกไหม
ถูก
ใช่
แล้วมันรวมเพื่อเป็นสัตว์
ใช่
ไปสู้กับศัตรู
ไปสู้
แล้วแม่งก็วิ่งชนแล้วก็จบ
อ๋อวิ่งชนกัดชนอะไรเงี้ย
<laughs> วิ่งชนเอาไปกัด
คืออย่างตัวเนี้ยจะเป็นตัวเสือสิงโต
อย่างตัวเสือเนี่ย สิงโต
ต้องเป็นสิงโต
สิงโต
อ่า
มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็กระโดด
เอาหน้าอกขึ้นมา
ในเรื่องก็คือมันก็กระโดดขึ้นไปใช่ป่ะแล้วมันก็พั
กระโดดปึ๊บ
บเสร็จมันก็เปลี่ยนเป็นสิงโต
อ๋ออันมันจะเป็นพับแบบลูกเล่นเก่าๆเนาะ
สิงโต ใช่
ครั้งที่แล้วที่เรา
ใช่ใช่มีแค่นี้เอง
ใช่บิด
รีวิวไอตัว
หนึ่งต่อหนึ่ง
ไดบาจินอ่ะมันก็จะหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งโป๊ะ
พับเปาะพับเปาะ
พับโป๊ะแล้วก็พับโป๊ะ
ใช่ใช่
พับเปาะ
เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
มีแค่นี้เอง
คือของเล่นเก่าๆก็จะ
อย่างนี้
เนี่ยแล้วก็
พับแบบง่าย
ใช่ครับ
บิด
แต่สนุกดีนะ
ๆอืม
ใช้เวลาเล่นไม่นานด้วย
บิดขามันลงมา เนี่ยนะไม่ถนัด
ช่วยไหม
มันก็บิดขามันขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาเล็บมันออกอะ จำไม่ได้ละอย่างนี้อย่างนี้
นี่
ถอยไปเพื่อเอาเล็บมันออกก่อน
ใช่ใช่ถอยไปเพื่อเอาเล็บมันออกแล้วก็ดัน
ก็คือ ดึงใน
ดันมันขึ้นมา
ดันขึ้นไปเป็นก้น
ขึ้นมาใช่ใช่
ถูกไหม
เนี่ยถอย มาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็คือดันในสีเหลืองอ่ะด้าน
อ่า
ให้เดินหน้า
ข้างไปข้างหน้า
แล้วก็
อ่า
เสร็จแล้วก็พลิกออกมา
พลิกมันกลับหลัง
แล้วก็
พับขาก่อน
พับแล้วก็ดันขึ้นไป
พับขาแล้วก็พลิกมันกลับหลัง
อ่า แล้วก็กลับมาที่สเอลเหมือนเดิม
อ่า มันก็จะเป็น
มันก็จะเป็น
ก้นของสิงโต
เป็นน่องบน
อ่า
เป็นน่องบน
พอ
อันนี้มันก็จะกวงๆตรงท้องมันใช่ไหมก็
ท้องใช่ครับ
มาในนี้เสร็จปุ๊บ
อันนี้ก็จะไปแทนที่ท้องมัน
เพราะเรา ใช่เพราะเราเอาหัวออกมาแล้ว
อ่า
อ่า
พอมาในนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
อ่า
อ่า
ไอเนี่ยมันก็กระโดดลอยอยู่ข้างบน
อ่า
แล้วมันก็เอาไอตัวเนี้ยพับ
แล้วไง
พี่เอกจับนะ
หมูมันลอย
ลอยไว้ก่อนลอยไว้ก่อน
อันนี้มันลอยอยู่ครับมันลอยอยู่
ลอย
แล้วมันก็พับเนี้ยพับแขน
พับแขนไปข้างหลัง
ฟืบ
หลัง
อ่า
แล้วมันก็พับขาปิดมาเงี้ย
ขาก็ทับแขนไปเลย
พับแขนเลยเนี่ย
อ่า
ขามันจะมีช่องว่างอยู่ด้านหลัง
พับอันนี้ยังง่ายกว่าพับไอ SOC นะ
โอ้
โอ้ย SOC เล่นมันกว่า
ไม่แต่ตอนพับอะ
เนี่ย
เนี่ย
แล้วมันก็เอาไปใส่
แล้วก็เสียบปึ้ง
เหมือนกัน ลูกเล่นคล้ายกัน
มันจะมีตัวล็อกอยู่จะมีเขี้ยวล็อกตรงเนี้ยเขี้ยวล็อกตรง
อืม
อ่
เนี้ย
ครับ
าตรงหัวเข่าใช่ไหม
ให้ล็อกกับขา
อ่า
ก็กึกเข้าไป
ล็อกกับขานิดเดียวเอง
แล้วด้านบนก็มีเขี้ยว
เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้มันไอ้นี่แหว่งไปอันมันก็เลยไม่ค่อย
อืมอืม
ไม่
เข้าล็อก เนี่ยแค่เนี้ย
ก็ตัวมันก็ห้อยๆอยู่ข้างล่าง
ถูกต้อง
ครับเหมือนกัน
แล้วก็สู้แล้ววิ่งชน
แล้วมีพลัง
วิ่งชน
ศัตรู
ทันทีเลย
พลัง
มันจะเป็นพลังบ้าเลือด
อ๋อ
แล้วมันก็วิ่งชน
มันฆ่าผู้ร้ายด้วยนะ
อ่าฮะ
มันฆ่าผู้ร้ายแล้วมันก็สะบัดสะบัดสะบัดแล้วนี่มันยิง
โอ้โหมันมีหมดอะมันใช้หมดอะแล้วมันยิงไอ้นี่
ใช้ทุก
แล้วตรงนี้มันก็มีปืน
แล้วมันจะมีปืนมันก็
มีปืน
ตรงนี้มันก็มีปืนยิง
ยิงอีก ผู้ร้ายเป็นร้อยอ่ะ
อ๋อไอ้ปืนที่แบบ อ่า
ใช่
แล้วไอ้นั่นแม่งมีทั้งหอก
อืม
มีทั้งดาวกระจายมีทั้งดาบทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ก็เอามาเสียบ
อ๋อหลบได้ว่องไวว่องไว
เอามาเสียบเสียบเสียบ อันนี้ทรหด
อ่า
ไอตัวนี้จะทรหด
แล้วทีนี้ อันนี้คือหุ่นขอ
โจ
งโจก่อนตอน
โจ
อ่า
ที่โจขับก่อนที่จะไปขับโทเบียเกะ
อ่า อ่า
ทีนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัว
จะเป็น
คือ
ที่สองจะเป็นตัวนี้
ตัวผู้หญิง
ตัวนี้
สีแดง
แปลงเลยมันไอ้นี่คล้ายกัน
นกป่ะ
ๆนกครับเป็นหงส์
นก แล้วเราก็เอามันออกมาก่อนเราเอามันออกมาแล้วก็เรียกแปลงเป็นนกเลยครับ
ฮะ นี่นะครับ
ไปยังไงเอ่ย
ลูกเล่นของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้ข้างๆขานี่ครับ เรา
ต้องดันดึงออกมา
ดึงลงมาแล้วก็กางปีก
อ๋อเป็น
แม่ง
ปง
ปีกละ
คือปีก
มันก็จะกางปีกเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยครับ
อ๋อ อ่า
อย่างนี้นะครับแล้วก็ เราก็
เอาแขนขึ้นมิแขนขึ้น
เอาแขน
ใช่แค่นั้นเอง
ยกแขนขึ้น
ใช่
ครับ
มันจะเป็นขา
ชู
แขนก็จะเป็นขาของนกถูกไหม
ถูกครับ
อืม
แล้วเราก็พับ
เอาอันนี้ปีก
เปียกเอาขึ้นข้างบนหน่อย
ครับ
เขาไม่เห็น
ปีก
อ๋อไอ้ตรงด้านล่างก็ดึงขึ้นมาเป็นปีก
ครับ ปึ๊บ
แล้วก็ พับขาแหวกไปเป็นปีก
แล้วก็ กาง กาง
แล้วก็บิด เนี้ย
บิดปีก
บิดเนี้ย
บิด
บิดเนี้ย
บิดตัวป่ะ
บิดน่
บิดตัวไหม
องครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเดี๋ยวนะอันนี้มันจะเป็นตูด
ซอย เล่นไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวไปถ่ายคลิปแป๊บนึง แม่งโดนกูแน่ แม่งโดนกูแน่มึงเดี๋ยวก่อน
โดนแน่ อ๋อ โอเค
นี่
ก็คือเอาตรงอกมันดึงออกมาเป็น
เดี๋ยว ก่อน ใช่
เป็น
ไอ้หลังดึงออกมาเป็นหัวนก
หัว เหมือนกันกับท้องเมื่อกี้นี้มันจะว่าง
อ่าอ่าอ่า แล้วก็
แล้วก็เอาเล็บมันออกมาอย่างงี้
เล็บ
พับตรงนี้หน่อย
อ่ามือตรงด้านข้างอ่ะ
มือมันจะหดเข้าไปเอง
โอ้เข้าไป
ก็ดึงมาอ๋อแล้วมือมันหดเข้าไปเอง
แล้วเนี้ยมันต้องบิด
ใช่ เอ้ยไม่ได้เราต้องดันเข้าไป
ขึ้น
อ๋อ
บิดขึ้นเงี้ย
บิดเพื่อเป็นปีก
บิดขึ้นเงี้ย แต่แม่งแข็งเลย
ไม่กลัวหักเหรอ
อะไรนะ หากผมก็ขายพี่เลยไง
<laughs>
เนี่ยแล้วว่ายกปีกมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึง
เออ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยร่างนี้สวย
นกสวย
สวย
นกสวย
มันจะเหมือนไก่แล้วนะถ้ามันเป็น
นี่ เฮ้ยนก
นก
อันนี้คือนกใช่ป่ะ
อ่ะ อันนี้
พอไอ้นี้เสร็จปุ๊บไม่
ทรงเดิมเลยป่ะหรือต้องเปลี่ยน
มันจะเป็นเหมือนว่าวกระดาษอ่ะ
อ๋อ อ่าก็
ใช่
มันจะเปลี่ยนนิดนึงอันนี้มันจะเหมือนว่าวกระดาษ
ต้องกางแขนกางขา อ่า
ตัวนี้จะมีลูกเล่น
ก็คือ
เนี่ยทำเงี้ย
ยืดแขนเอาไปเหมือนกลางเป็นกางเขน
ยืดแขน กางเป็นล่ม
ใช่
แล้วก็เสียบเข้าไปอยู่
เสียบไปที่
มันจะมีที่ล็อก
อ๋อล็อกเอว
ล็อกเอว
ล็อกตรงเอวจบแล้ว
ล็อกเอว จะกางอย่างนี้
แล้วมันต้องกางอย่างนี้
อ่าอ่า
ถ้านี้มันก็เอาลง
อ่า
แต่คือถ้ามันมีแขนมีอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
มันก็ยึดได้ใช่ไหม
มันยึดไม่ได้มันก็อยู่แค่นี้พี่
อ๋อมันก็ลอยลอย
มันก็ลอยๆแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นให้มันอยู่
ไอ้ตัวนี้ ล็อกขึ้นไปที่หาง
อ่า
อย่างนี้แหละฮะ
ล็อกให้เข้าไปที่หาง อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็
เหมือนนินจาที่มันเกาะ
เกาะว่าว
เหมือน
ว่าวอ่ะ
บินว่าวลอยมาใช่ไหมโจมตีทางอากาศ
เป็นนินจา ใช่ครับ
นี่ชื่อ
อ๋อ
ชึบ
แต่อย่างเงี้ยสวยกว่า
อืมอืมตอนกระพือปีก
ทำปีกนี่สวยกว่า
นี่เป็นฟินิกซ์ไฟจะพรึบเลยนะฮะแล้วก็บินโฉบ
อืม
อันนี้คือนก
พังทั้งกองทัพ
นี่
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป
ต่อไป
มังกร
มังกร
อันนี้น้องมันขับ
มังกร ไหม
อย่างนี้
ใครนะ
ผมหมายถึงหนัง
อ๋อ
ผมหมายถึง
เอาเดี๋ยว
นะครับตอนนี้ลุก
ว่าไอโอ๊ตมาเงียบเลย
โอ๊ตมานี่เอง
ไฟดับด้วย
ไฟดับด้วย
นี่อะไรอะ ไฟดับตอนไหน
เมื่อกี้
เมื่อกี้ อะไรวะยังมาไม่ถึงเลยดับกันแล้ว
อ่ะ
เออ
นี่คืออะไรอ่านไว้อะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวเข้าตรงนู้น
อ่ะ
นี่ต้องเอาขาออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ดึงตัวมันออกมา
ดึงตัวออกมา
คืออย่างนี้
อ่า
ตัวเนี้ยเป็นมังกร สรุปแล้วสองตัวนี้เท่นะไอตัวเนี้ยเท่กว่า
ใช
เท่สุด
่
ในเรื่อง
ใน SOC มัน ก็เท่นะแต่แปลงยากชิบหายเลย
ใช่ โอ้ยาก
เหรอ
ถ้า
กลัวตรงหน้าอกมันอ่ะ
พอ
พี่เข้าใจ
กลัวมันจะหักอ่ะมัน
พี่ จะไปใส่ทำไมหน้าอกมันก็มีหน้าอกสำรองให้พี่เอาหน้าอกสำรองใส่เข้าไปเลย
อันนั้น
อ๋อไม่ต้องเอาตัวนี้
ใช่
ไม่ต้องก็ได้
ดัดใช่ไหม
แล้ว
พยายามไง
เอาตัวนี้
ความพยายามสูงอะ
มาสู้กับซีโร่คาเกะ
แล้วเสร็จปุ๊บตัวเนี้ยพอแม่งรวมร่างเสร็จใช่ป่ะมัน
ใช่ไหมมันชื่อซีโร่ใช่ไหม
อืม
จะมีท่าที่มันรวมร่างเสร็จอ่ะมันคือมังกรมันยืนแยกเนี่ย
อืม
แล้วหน้าอย่างเงี้ยแล้วพอใส่เสร็จที่มันยืนแยกเนี่ย
อ่า
อืม
โอ้โหมันโคตรเท่
เท่ที่ปืนตรงนี้
อ๋อ
อ่า
แต่อันนี้ไม่อยู่
อ่ะ ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
อ่ะ
ไม่อยู่แล้ว ชิ้นส่วนไม่ครบ
เอาวันนี้นะครับ เราก็พับปีกไป
อ่า
พับมือพับไปด้านหลัง
เอาไปด้านหลัง
แล้วตรงนี้ใช้ด้านหลังเหมือนเดิม
ปั๊บ พับเหมือนเสือ
เหมือนเสือเลย
เหมือนกัน
ตัวนี้เราก็เก็บไปเห็นไหมครับเมื่อกี้แต่ละตัวลูกเล่นมันไม่เหมือนกัน
อ่า
ที่จะชอบก็ตรงนี้แหละครับ
อืม อืม
เนี่ยครับมันก็เป็นอย่างนี้
แล้วคือเอาขามเล็บมังกรออกข้างหลัง
อืม
แล้วพับขามลงหดขามลงมา หดขามลงมา
อ๋อ
ขามันขึ้นไป
อย่างนี้
อ่ะมันก็ตัวเตี้ยดิ
หดขามลงมาเสร็จปุ๊บยกหัวมันขึ้น ยกหัวมันขึ้น
อ๋
อ๋
อย่างนี้นะ แล้วก็
อ
อ
เอาหน้ามันออก
อ๋อ
ครอบหน้าเก่า แล้วมันจะมีหางอันนี้คือหาง
นี่ ดึงให้สุดนะครับ
อ๋อ
นี่นี่
อ๋อ
เป็นหางนี้
นี่ลูกเล่นสมัยก่อน1 ต่อ 1ก็จริง
อืมหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเล็บมังกรเหมือนนก
หดมือเข้าไปแล้วก็
อ๋อ
กางกรงเล็บออกมา
อืม
นี่
แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ไปตรงหน้าอก
แล้วก็ยืดอกมาหน่อย
ก็คือเหมือนกัน
ยืดตรงนี้
ยืดเหมือนกัน
ยืดเอวยืดเอว
ยืดเอว
ยืดเอวยืดเอว
เพื่อขยายแผงเหมือน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าก็แต่นี้มันมีเห็นอยู่เนาะเป็นหมุด
คิบาเดโอ ใช่ใช่เป็นหมุดเอาไว้ขยาย
ขยับ
เอาหัวขึ้นให้สุด
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เอาโทบิคาเกะ
เอามาใส่ปื๊ด
สวมเข้าไป
มาใส่ปุ๊บ
แล้วไอ้ตรง อกมังกรก็ไปครอบตรงหัวพอดีใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ นี่เดี๋ยวกลับบ้านไปเล่น
อ๋อ
OC แกะยัง
โอ้ยเล่นแล้วตอนนี้อยู่ใน
เล่นแล้ว
นี่
กล่องนอนกล่อง
แต่เขาบอกว่ายาก
ไม่รู้ยากจริงป่ะ
ต้องมาเล่นตัวนี้
ตัวนี้เล่นง่ายกว่าดูแล้ว
ต้องเอา SOC มาเล่นที่ร้าน
ขายได้นะ
<laughs> แต่ละคน
ขายได้ลูกค้าหาอยู่
เอามาเล่นที่ร้าน
ร่างนี้เหมือนกระบวนการกาโอป่ะ
เหมือน
ใช่ไหมที่ไอ้ นกกับสิงโตอ่ะ ร่างชื่ออะไรนะ
เคนทารอสเหรอ
ใช่ใช่ใช่ป่ะ
เคนทารอสใช่ครับ
เห็นทะเลาะก็ได้กาอูก็ได้นี่
เคนทารอสเหรอใช่เหรอกาโอเคนทารอสเหรอ
นี่
นี่เท่ไหม
นี่ ตัวนี้สวย
ผมว่าตัวเนี้ยเท่เท่ที่สุดละ
ตัวนี้เท่
เป็นสามร่างไม่ผมชอบนก
นกก็สวย
แต่จริงก็ชอบมังกรแหละ
แล้วตัวนี้นะ ในหนังนะไอ้ผู้ร้ายตัวเล็กอ่ะมันก็จับเลยนะมันจับอย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับ
อืม อืม
แล้วตัวนี้ก็ยิงยิงยิงปืนมันก็ยิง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 
อ๋อพี่มีนี่เหรอพี่มีโทบิเกะเหรอ
หางม
SOC
มี
ันก็ส่าย
ต้องหาก่อนว่าอยู่ตรงไหน
นี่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 
นี่ เท่ไหม
นี่นี่
เท่อยู่นะ
ของเล่นเก่า
งานเก่าก็ดูมี
นี่ ทีแรกผมนึกว่าตัวเนี้ย
ถ้าสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์ก็น่าจะ มีราคาอยู่นะ
กล่องนึงไม่บอกดีกว่าให้เขาไปหาราคาไว้
โอ้ยหล่นเลย
เดี๋ยวหาว่าเราฟันธงอีก
นี่ทีแรกผมนึกว่าตัวนี้พระเอก ที่ไหนได้ไม่ใช่
ตัวไหนพระเอก
ตัวนี้
ตัวนู้น
อ๋อแต่ตัวนี้พระเอก
อ๋อ ตัวนี้พระเอกแต่เราคิดว่าตัวนี้มันเท่สุดมันต้องพระเอกใช่ไหมอ่า
แต่พระเอก ใช่เพราะมันเป็นมังกร
เออใช่
แต่ที่ไหนได้ออกมาไม่กี่ตอน
มันน่าจะร่างสุดยอดใช่ป่ะอะไรเงี้ยอันนี้ร่างเริ่มต้นเสือเหมือนลูกจ๊อก
ใช่ มันไม่เหมือน มันเป็นของเล่นสมัยก่อนที่ทำย้อนนะฮะ
มังกรน้ำป่ะเนี่ย
ตัวก่อนน้ำ
เหมือนแบบว่าดิน
สายฟ้า
บนน้ำแล้วอากาศอะไรเงี้ย
สายฟ้า
อืม
ก็คือนี่แหละของเล่นเก่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็แบบ
มันก็ไม่ได้มีลูกเล่นเยอะ
อืม
หวือหวาอะไรแต่มันเล่นมัน
แต่มันจะมี อะไรที่แบบเออเล่นแล้วมันเล่นแล้วทน
ใช่
เออของเล่นรุ่นใหม่ๆมันจะไม่ค่อยทน
ใช่ เปราะบางนิดหน่อย
ใช่ป่ะเออ
ปึ๊บ
เท่มาก
อันนี้มันจะเหมือนมังกรฝรั่งนะเรา
หนำใจแล้วได้เล่นละหนำใจแล้วได้เล่นละเด็กคงได้เล่นละ
จะไม่ค่อยได้นี่ละ
เอาตัวนี้ไปเก็บไงเดี๋ยวเอา SOC
<laughs>
<laughs> โอ้
SOC
นั่น
ยัง
ซื้อไปแล้วก็ไปเก็บ
เฮ้ย SOC เล่นอยู
เขาเล่น่ละ
ได้อะไร
เขาเล่นตัวนี้ละ
ก็มีมันรวมร่างอยู่แต่ที่บอกถึงได้บอกไงว่าตัวนี้มันรวมยาก
เขามาดม เขามาดม
อันไหนรวมยาก
ไอเนี้ย
ตัวนี้
มี SOC แล้วงานเก่ามีชุดดิ
SOC อ่ะ
<laughs>
แต่โทบิกาเกะไปหาเอง
โอ้โ
พี่
โทบิกาเกะผมแขนหัก
ห
เอา SOC ปืนมาใส่ในนี้เนี่ย
ใส่ได้เหรอ
อะไรนะ
ใส่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่
แป
ต้องโมดิ
รงนิดหน่อย
มันเป็นบอลจอย
อ๋อ มาแล้ว
แปรงนิดหน่อย
อันนั้นเป็นบอลจอย
สายโมมาแล้วสายโมมาแล้ว
เอา
ป้ายแล้วเนี่ยป้ายใหญ่เลยป้ายใหญ่เลย
ก็นี่แหละ
โอเคจบจบจบ
จบดีกว่านี่เป็นเสน่ห์งานเก่า
ครับ
อ่า
ก็ คือถึงมันจะแบบดูง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างว่านะมันก็
อ่า
โอ้
เป็น
มันก็ม
ของเล่นเก่านะ
ีเสน่ห์ของมันในการเล่นแล้วก็ สมัยก่อนมันอย่างนี้นะแล้วมันทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่
แล้ว
ได้แปลงยากเย็นอะไร
เออ
ครับ
แล้วก็ใช้ตัวเดียววิ่งใส่รวมได้หมด
ความคิดดีเครียดดี
ก็ถ้าอ
ไอเดียดี
เครียดดี
ก็คือ
ยากจะใส่ก็ไปซื้อเพิ่ม
ใช่
เขาก็จุดประสงค์คือบันไดมาตั้งแต่นั้นแล้วว่าขายได้3ตัว
ใส่ตวม
<laughs> แล้วก็ขายตัวใหญ่อีก1ตัว
อ่า
ขายตัวเล็กอีก1ตัวทั้งหมดเพียบเลยชุดนี้
เพียบเลย
สายดมถ้าตอนนั้นอยู่ก็
แต่ว่าพวกเราก็ทำหายหมดพวกเราก็ทำหายหมด
<laughs> โอเคโอเค
จำได้นะนินจาอวกาศ
เอา
ยาน Ark Angel ผมจำได้ละ Ark Angel
ปล่อย พูดปิดดิ
ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละ
<laughs> นะ
ครับได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่ช่อง
robocafe คร
โอัเคครับสวัสดีครับ
บ ดีครับ Ark Angel
ฮักแองเจิล
จำได้ละ Ark Angel